โอเคครับผมก็กลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนกันด้วยเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผม จะมาสร้างแปลงผักกันนะผมอ๋อโอเค มันจะเป็นยังไงนะครับผม ไปเริ่มกันเลยนะครับผม โอเคก่อนจะไปรับชมผมก็ขอ กด ท่านผู้ชมว่าผมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเอง โอเค สิ่งที่ต้องมีครับผมก็คือ นี่ ในท่อน้ำ ก็คือท่อน้ำนะผม จะประมาณนี้นะผมประมาณนี้เลย โอเคแล้ว ขั้นแรกเลยนะผมก็ต้องเอาที่สูบน้ำมาก่อนนะผมโอเค นี่คือที่สูบน้ำของเราเองนะครับผม ก็ต่อลงไปเลยต่อเข้าไปเลย นี่ครับ เครื่องกระจายน้ำนะครับผมคือท่อนั่นเองครับท่อมันจะกระจายไปทุกทิศทางครับผม ทุกทิศทางเลยนะครับ โอเค จะเลือกทิศทางใดก็ได้นะผม ไอ้เครื่องนี้ผมมันก็ความสามารถของมันก็คือจะสูบน้ำครับผมจากทะเลนะครับผม ไปยังข้างบน แล้วก็มาตรงนี้นะผมตรงนี้ก็คือ ที่กระจายน้ำนะผมว่าจะไปทางไหนต่อนะผม ก็ใช้ได้ไม่จำกัดเลยนะผม โอเค โอเคนะครับผม โอเคนะ เสิร์ฟไปเลยลงไปเลย โอเคประมาณนี้เนาะ โอเคเราก็ จะเอามาไว้ประมาณ ตรงนี้ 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 โอเคนะผมเราได้ที่ ทำเลที่จะพร้อมจะ ทำแปลงผักเลยนะครับผม ตอนนี้ครับผมก็เหลือแค่แปลงผัก นั่นเอง แปลงผักนะผมโอเคนะผม แปลงผักอะครับผมครับยังไงนะครับผม ก็คือนี่ครับผมแปลงผักอะไรเล็กๆเลย ต้องการฟางข้าว เอามา ปึ๊บ ต้องการไม้ ไม้อยู่ไหน ไม้เรามีแล้วเนาะ ไม้เรามีแค่เท่านี้ โอเคนะผม ไม้ไม่พอว่ะ แม่ปะโท อุ๊ยไม้ปะโทปะโท โทษโทษทิมปะโทโทษทิม โอเคนะครับผมก็เหลือแค่หินแล้วนะผมหินอยู่ไหนเอ่ยหินอยู่ไหนเอ่ย หิน หินอยู่ไหนหินอยู่ไหน หินไม่มีนะผมต้องไปหาหินอีกแล้วนะผม ไปหาหินอีกแล้วหาหินอีกแล้ว เก็บหินเลยเก็บหินเลยชึบ ที่จะฟาร์มเหล็กฟาร์มหินนะผมต้องไปเอา เหล็กมาเลยนะครับผมเอาเหล็กมา เอาเหล็กผมก็มีอยู่ในนี้แล้วดีวะ ไม่ใช่นะไม่ใช่ ไม่ใช่อีก อันนี้แหละ โอเค ครับมาให้หมด มีเท่าไหร่ครับมา นี่ได้แล้วนะครับผมเอาแค่นี้ก่อน ไปฟาร์มเหล็กฟาร์มไม้ด้วยนะครับผมโอเคครับ part นี้ครับผมก็ยาวๆหน่อยนะ ยาวไปเลยยาวไปเลย โอเคนะครับผม โอเค let's go โอเค ตัดไปเลยนะผม ตัดไม้ก่อนเลยนะผม เฮ้ย เลาะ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  ร้อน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 อยู่ในรถนะผมร้อน ร้อนมากๆเลยครับอยู่ในรถ แต่ว่าต้องอดทน เพื่อคนดูท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผม โอเคนะ ผมอาจจะพูดไม่เป็นนะผม เพราะว่าผมไม่ได้ลงคลิปมานานเลยนะผม ผมเป็นมือใหม่ไงก็ต้องเข้าใจด้วยนะผม เป็นมือใหม่นะผมหัดทำคลิปนะผมทำอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะ ก็ฝึกเอาไว้นะผม ฝึกไว้ฝึกไว้ รู้สึกว่าของก็จะเต็มแล้วนะผม ของใกล้เต็มแล้วเร็วๆซิหนักแล้วเนี่ยหนักแล้วเนี่ย หนักแล้วนะฮะท่านผู้ชม หนักซะแล้วหนักซะแล้วอุ้ยเหนื่อยอีกแล้วเหนื่อยอีกแล้ว ชิบหายแล้วชิบ รอยาวๆเลย ไปมั่ง หนังมา ชึบอ๋อเราได้อันหนึ่งแล้ว โอ้หินนี่มันรู้สึกหายากเหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่เล่นๆเลยนะ ไม่ใช่เล่นๆเลย โถโถทิมแล้วปะโถโถทิมแล้ว อย่างนี้กูว่าตายนะสิโธ่ เก็บไปก่อนนะผมหนักแล้วหนักแล้ว เริ่มหนักแล้วเก็บไปก่อน ใส่ไปหมดเลย ใส่ไปหมดเลย หินผมไม่มีแล้วนะ จังหวะนี่ขอนอนก่อนนะครับผม ตัดคลิปยาวไป โอเคนะผมก็เช้าแล้วนะผมตอนนี้ แต่ผมก็จะไปขุดหินกันเลยนะผม หินโอ้โหว้าวว้าวว้าว อันนี้เหมาะกับที่จับไดโนเสาร์เลยนะผมเหมาะจับไดโนเสาร์ได้เลยนะ นั่นเอาไว้เอาไว้ อันนี้ปล่อยมันไม่ได้แล้วนะปล่อยมันไว้ไม่ได้ ชืบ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 อือฮึอือฮึอือฮึ นี่ ฟึบฟึบตัดไปเลยตัดไปเลยขุดไปเลยขุดไปเลย หินได้แล้วหินหินหิน โอเคนะผม คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ยาวหน่อยนะ เพราะว่าผมต้องตัดหินขุดอะไรอีกนะ ก็ช่วงนี้ไม่รู้ว่าจะลงคลิปอะไรดีนะ ก็พยายามหา คิดเอาเองนะ คิดเอาเองนะโอเค โอเคตอนนี้ ก็ได้หินมา น่าจะเยอะพอสมควรแล้วเนาะ ได้เราได้หินมา39อันแล้วนะคุณผู้ชม ถือว่าน้อยเลยนะ เออนะกูเก็บเอาก็ได้กูเก็บเอาก็ได้ ไม่จำเป็นต้องแบบมาขุดอ่ะให้เปลือง แบบเปลืองเหล็ก อะไรพวกนี้โอเคเก็บเอาเก็บเอา ไอโดโดหาเรื่องคุยกันอะ กูหรือเปล่าหาเรื่องมันอะ คลิปอาจจะเล็กนะผมลืมล้างเครื่องเลยนะฮะ ลืมล้างเครื่องเลยก็ขออภัยเป็นอย่างยิ่งคลิปมันอาจจะแบบแหลกๆหน่อย ต้องปรับภาพราวหมดเลยนะผม แม่ ไหนบอกว่ากูสัญญาว่ากูจะปรับภาพที่มันให้แบบสวยๆให้ท่านผู้ชมดูชิบหาย กูลืมไปแล้วเหรอเนี่ย นะ แต่ก็ขออภัยกันจริงๆนะเฮ้ยอันนี้ไข่ยูโรวะ มีวะ โอ้ยกลัวมีเหี้ยอะไรหรอเก็บแม่งเลยเออเก็บไปแม่งเลย ยูโรไม่อยู่แล้วนะ เฮ้ยนู่นป่ะวะ นู่น ยูโร นี่นี่ไอ้เหี้ยนี่เนียน เนียนเหรอเนียน อุ้ยสีมันสวยดีว่ะ สีสวยว่ะ ยูโรแล้วผมก็ มันจะพ่นพิษใส่นะ พ่นพิษหรืออ้วกใส่เราไม่รู้นะผมมันน่าจะเป็นอ้วกอะไร อ้วกของมัน ทำให้ติดพิษได้ติดสตันได้นะผม โอเคครับผม ยูโรก็คือผมชอบเอามาเลี้ยงนะผมแต่ว่า มันเปลืองพื้นที่มากเลยครับผมก็อยากเลี้ยงมันนั่นแหละ นะแต่ว่า นั้นนะผม มันเปลืองแบบเปลืองพื้นที่ไดโนเสาร์ไง ผมเลี้ยงไดโนเสาร์ตัวอื่นอีกไงผม ยูโรมันรู้สึกว่าไม่ค่อยช่วยอะไรเลยนะผม ยูโรคือ แม่งกระโปกไปแล้วนะผมตัวนี้ ยูโรคือผมอยากเลี้ยงอยู่สีมันสวยดีนะ ได้หินมา70อันแล้ว ฟางข้าวเอามาเอามา ผมจะเรียกว่าฟางข้าวแล้วกันนะ ฟางข้าว โอเค หินหมดแล้ว โอเคนะผมได้มาแค่2อันเองนะ นี่นะผมได้มาแค่นี้ ได้มาแค่นี้จริงๆนะก็ต้องขออภัยด้วยนะ กะให้ถูกต้องกะระยะให้มันถูกต้อง กะระยะให้มันถูกต้อง ระยะ มันน่าจะอยู่ระยะไหนนะผมก็ต้องกะให้มันถูกด้วยนี่ได้แล้ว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  ได้แล้วนะผม สิ่งที่ต้องมีนะผม ในการปลูกผักก็คือ เอาอึไดโนเสาร์นะผมมาทำเป็นปุ๋ยนะ บัดโธ่ มึงขี้กันหน่อยก็ได้นะ มึงอย่าอั้นไว้เลย บทขี้ตอนไหนมึงเบ่งเบ่งเข้ามาเบ่งให้เต็มที่ มึงจะขี้กี่ล้านกี่หมื่นก้อนก็มา ชิบหาย รู้สึกมึงช้าเกินไปนะตัวละขี้มันยังขี้ให้กูประมาณ1ก้อนเลยนะ ขี้ตัวไหนขี้มาลูก มึงไม่ต้องอั้นไว้ ชิบหายแล้วไปรู้สึกดวงกูทำไงดีเนี่ย ผมขอปลูก ไอ้เจ้า เบอร์รี่ดำนะ นี่เบอร์รี่ดำนะผม วิธีหาก็ไม่ยากเลยนะครับเบอร์รี่ดำ อันนี้ไม่ใช่เมล็ดมันนะอันนี้มันเป็นผลมาแล้วนะผมนี่ผลเบอร์รี่ก็คืออันนี้นะครับผม โอเคตรงนี้ผมจะบอกจะไปเกี่ยวมันนะ เกี่ยวมันเลยไปเกี่ยวมันเลย ผมจะเอาแปลงแค่นี้ก่อนนะ แปลงแค่2อันนะ พอเพียงละ เคียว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  เดี๋ยวนะ เฮ้ยเคียวมัน แบบตัดเฉยๆนะ มันตัดนะผมต้องเก็บในมืออีกนะ ได้มายัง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  ยังไม่ได้เลยอุ้ยขี้ไดโนเสาร์เก็บมาเลย ขี้ตัวนี้มีเยอะจริงๆป่าอุดมสมบูรณ์จริงๆ วันนี้กูมาบ่นหรือวะ กูมาบ่นหรือว่ากูมาทำคลิป นะให้ท่านผู้ชมดู กูมาระบายอารมณ์ เหงาจัดเหงาจัด เดี๋ยวนะท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ มันมีผลเมล็ด มันมีผลเมล็ดมันวะ เมล็ดของมันอะ เอาไอ้ดิวโล ดิวโล ดิโล หมัดหมัดกับกูซะหน่อยไหม หมัดหมัดกับกูซะหน่อยไหม มาดิ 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 ติช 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 แทงแม่งเลย แทงแม่ง แทงแม่งเลย แทงแม่งเลย กลัวกูดิ กลัวกูดิ สลบไป สลบไป ทีหลังจะมาห้าวไอ้สัตว์ ห้าวเฉย ห้าวเฉย เมล็ดอยู่ไหนนะ เมล็ดอยู่ไหนนะ เมล็ดยังไม่มีเลย เมล็ดเบอร์รี่ม่วงเนี่ย มาสักทีเฮ้ย เบอร์รี่ เบอร์รี่ดำ เบอร์รี่ดำ เออ ไม่ใช่เมล็ดเบอร์รี่ม่วงนะครับผม เมล็ดเบอร์รี่ดำ เออ มาที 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 ได้ยังหว่า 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 มันจะหาง่ายหน่อยนะผม เบอร์รี่แบบ เบอร์รี่อะไรดำๆ พวกเนี้ย เบอร์รี่ดำ พูดอะไรไม่รู้เรื่องนะผม กูอัดคลิปคือพูดเหมือนเด็กพูดเลยนะผม คือกูอัดไม่เป็นอะ ทำไมอะ นะ ท่านผู้ชม นะครับ ถ้ากูอัดไม่เป็นนะครับ กูอัดไม่เป็นนะครับ มันคือสไตล์ในการพูดของกูอะครับท่านผู้ชม ทำไมอะครับ ผมไม่ได้เมานะครับผม ผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว <laughs> หยอกกันเล่นนะผม ไม่ได้กวนส้นตีนใครเลย โอเค ได้สักทีไหม มึงได้สักทีเหอะ ชิบหาย สักทีเหอะ คือมึงไม่ได้เลยเนี่ย ได้เหอะหน้า ได้สักทีเหอะหน้า ชิบหาย ได้สักทีเหอะ เออ ชิบหาย ฆ่าแม่งเลย ฆ่าแม่งเลย แล้วก็ไม่ต้องมากวนกูอีก กูว่ามีสตีโกดีกว่า เออ ขี้ก็มี บัดโถ ขี้ก็มี ขี้ ขอเก็บขี้ก่อน โอเค มันขี้แล้ววะ สัตว์ขี้แล้ววะ ฟืบ สตามิน่าใส่ให้มันเลย รู้สึกว่ามันก็ได้เยอะอยู่นะ เบอร์รี่คือหาง่าย เบอร์รี่ม่วงอะ หาง่ายสุดๆแล้วนะ มา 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 ชึบ ชึบ เฮ้ย ท่านผู้ชมฮะ ผมได้เบอร์รี่ดำมาหนึ่งอันแล้วนะฮะ เบอร์รี่ดำ เบอร์รี่ดำของพ่อ เบอร์รี่ดำได้แล้ว เบอร์รี่ดำได้แล้ว ฟืบ ฟาบ ได้เบอร์รี่ดำแล้วเว้ย ได้เบอร์รี่ดำแล้วเว้ย ได้แครอทด้วย ฟืบ เบอร์รี่ดำนี่กะ เมล็ดเบอร์รี่ดำก็คือมันก็หายากอยู่นะครับ ต้องใช้ไดโนเสาร์ในการหาเท่านั้นนะ มันหายากนะ ต้องเข้าใจด้วย โอ้ย เลเวลเพิ่มเฉย โอเค จะเอาอะไรดี เอาอะไรดี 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 โย นี่ เอานี้ไปเลย มึงจะได้ไม่หนักตัวมึงนะ ชืบ ฟาบ เห็นไหม ก็ผมบอกแล้วว่ามันหายากนะผม เบอร์รี่ดำเนี่ย หายากจริง ผมจะเอาสักอีกหนึ่งอัน อีกหนึ่งอันก็พอละ กูพอใจแล้วนะ อีกหนึ่งอันกูพอใจแล้วนะ โอ้ สักทีเถอะ นี่ ดูดิ สตีโกฟาดทีเดียวต้นไม้ล้มเลยนะครับผม จังหวะนี้นะผม ตอนนี้ ชื่อเหมือนกูมารีวิวสตีโกอะ อย่างไรไม่รู้อะ นี่ สตีโกครับ สตีโก ฟาด ได้ผลอยู่มา ละไม้เยอะมากเลยนะผม คูณ 50 ปุ้ย ได้แล้ว ผมได้มาอันนึงแล้ว ผมได้มี เอ้ย โอ้โห แถมได้มาอีก ได้มาอีกสาม ได้เพิ่มมาอีกสองอันแล้วนะผม เป็นสามอันแล้วนะครับผม เมล็ดเบอร์รี่ดำนะผม เอาแล้วลูกเพาะไปได้เลย ไปได้เลย รู้สึกว่ามึงเดินช้าแล้วลูก ตามกูมานี่ลูก ตามกูมา มา มึงวิ่งมาเองเลยนะ มาเร็ว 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 ตามมา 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 มานี่ดีบันซบ มานี่ดี มา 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 มาลูกมาลูกเร็วมึงเดินช้ามากเลยลูกเดินช้ามากเลยลูก แต่ไม่ต้องเป็นห่วงไป ผมมีเบอร์รี่ดำ เมล็ดเบอร์รี่ดำจะเป็นอย่างนี้เลยเบอร์รี่ดำนะผม จะเอาไว้ทำยาสลบ ในการปลูกก็ต้องใส่ขี้ลงไปเลย อะไรนะ ลูกขี้หน่อยโอเคได้มาหนึ่งอันแล้ว ได้มาหนึ่งอันแล้ว อุ้ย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  แบ่งให้เฮียนี่มั่งเฮียนี่ได้แค่หนึ่งอันอุกเลย เริ่มโตแล้วนะครับผมเริ่มโตแล้ว เริ่มโตแล้วว้าว นี่ดู นี่นะผมคือสตีโกเนี่ยมันคือสุดยอดไดโนเสาร์สุดยอดเลยอะสายฟาร์มเลยนะผมสตีโกนะ ไดโนเสาร์สายฟาร์มสตีโกนะผม แต่ผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะผมสตีโก แต่มันก็มีหางแหลมอยู่นะ หางที่แบบแหลมคม สามารถฟาดได้ ฟาดสัตว์ได้นะผม ฟาดทีนี่สัตว์กระเด็นนะขอบอกเลย เลือดสาด เอาไว้ป้องกัน ไปฟาดแบบแรปเตอร์ทีเดียวกระเด็นไปดาวอังคารนะขอบอก โอเครอให้มันเติบโตนะครับผม รอให้มันเติบโตเลย เวลาผ่านไป22 นาทีแล้วนะครับผมตอนนี้ รอมันโตเลย โอเคนะผมเป็นยังไงกันบ้างแล้วสำหรับคลิปนี้ ก็ นะครับผม กูลืมเล่า สัตว์สายฟาร์มนะผมก็คือ ไอ้พวกสัตว์กินพืชนะผมสัตว์กินพืชก็คือสายฟาร์มนั่นแหละ ขี่มันได้แล้วเอาไปฟาร์มได้ อันนี้จระเข้เอาไปฟาร์มเนื้อเอาไปฟาร์มเนื้อปลานะผมจะ ไปในน้ำเนี่ย แรปเตอร์คือโอ้โหสายฟาร์มของผมเนี่ยสายฟาร์มเนื้อของผมเลยนะ อันนี้ก็คือไม่ต้องพูดถึงนะผมก็คือ สายเก็บของ นี่ดูคำรามด้วยดูโอ้โหเท่นะผม เท่ ฟืบ อันนี้ก็เป็นสายฟาร์มนะผม สายฟาร์มเลย อันนี้สายท่องเที่ยว โอเคนะผมคลิปหน้าคือเจ้าตัวนี้เลยครับผมพาบินทั่วไทย <laughs> พาบินทั่วเกาะนะ โอเคนะครับผม ตอนนี้นะ คลิปสัตว์สายฟาร์มนะผม มันจะมีคล้ายๆตัวนี้ครับผม แต่ไม่อันตรายนะผม ฟาดให้เรากระเด็นเฉย damage ไม่แรงครับผม damage แบบฟาดแบบ ไม่ลด damage เลย มันก็คือไอ้เจ้าตัวที่มันแบบหางยาวๆอะ คล้ายๆตัวเนี้ย มันชื่ออะไรไม่รู้ จำไม่ได้แล้วนะ ผมจำไม่ได้อะ มันคล้ายๆตัวนี้แหละ เป็นสัตว์ที่แบบฟาดและกระเด็นนะผม แต่คลิปหน้าแต่ผมจะตามหามันนะ คลิปต่อไปนะผมในอนาคต ไม่ใช่คลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นไอตัวนี้ นี่ ไอตัวนี้ คลิปมันอาจจะไม่สนุกนะครับผม โอเค ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะผม ดูฟาร์มของเรานี่ โอ้โห ดู โอเคสำหรับวันนี้ครับผมก็ขอตัวลากันไปก่อนเลยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมต้นจ้าโอเค